วิธีดูว่า ไลน์ของเรามีแอปมิจฉาชีพเชื่อมต่ออยู่หรือไม่ แตะที่แอป ไลน์ ต่อไปให้เราแตะที่หน้าหลัก แล้วแตะที่การตั้งค่ารูปไอคอนฟันเฟือง ตรงข้อมูลส่วนตัว แตะที่บัญชี เลื่อนมาแล้วแตะแอปที่อนุญาต ก็จะเจอรายชื่อแอปต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับ ไลน์ของเรานะครับ เช่น แตะที่แอปนี้ ตัวอย่างในคลิปจะแตะที่ยกเลิกการอนุญาต ต้องการยกเลิกการอนุญาตแอปนี้หรือไม่ แตะที่ตกลง ทำให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ แตะแอปที่ต้องการยกเลิก แตะที่ยกเลิกการอนุญาต สุดท้ายแตะที่ตกลง ตรงนี้ทำให้บัญชีไลน์ของเราปลอดภัยยิ่งขึ้น ดูง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ